อืม เป็นได้แหละ สวยงามมากนะ เปียกตั้งแต่ตอนเริ่มหมดแล้วตอนเที่ยว อลังการแห้งเนาะเนาะประเทศใหม่ออกใหม่แบบสุดยอดเลยงามแห้งเลยเนาะ สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องหน้าหน้าเนาะตอนนี้มาหน้ายืนอยู่ที่ อ่าแถวเดอะมอลล์บางแคเนาะ อยู่ที่อ่าสถานี เอ็ม อาร์ ที หลักสอง ซึ่งวันนี้มาหน้าจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่แถวอ่า เดอะมอลล์บางแคเนาะซึ่งเพิ่นได้ปรับปรุงใหม่หลายอย่างเนาะแล้วก็เพิ่นได้ติดต้นคริสต์มาสเลยเนาะ แต่ตอนนี้ฝนก็ตกเนาะเนาะแบบตก ตกตลอดเวลาเลยเนาะเสียงว่าหน้าว่าก็สิบ่ค่อยได้ยินไปได้นั่นเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่าสถานีหลักซองเนาะ เป็นเชื่อมต่อกับอ่า เดอะมอลล์เลยเนาะเดอะมอลล์บางแคเลยเนาะเนาะเดี๋ยวสิย่างเข้าไปทางเอาย่างไปทางนั้นเนาะแต่ว่าบ่น่าสิบ่ ย่างเข้าไปข้างในเด้อ อ่าน่าสิบ่ค่อยย่างเข้าไปในห้างเนาะ ไป เรื่อยๆให้เบิ่งทางนี้ก่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสถานีเนาะหลักซองเนาะ เป็นสถานีอ่า สุดท้ายของอ่ารถไฟฟ้า มหานครเนาะรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เอ่อนั่นเนาะ ไปพี่น้องวันนี้ว่าฝากพนาไป ชมบรรยากาศแล้วกัน ที่ประเด็นตอนนี้ฝนฝนตกแห้งเนาะเนาะ ตกแห้งเลยแล้วครับฝนก็ติดรถอ่าติดอะไรนั่นเนาะ ติดไฟนั่นเนาะ อ๋อสวยงามเลยพี่น้อง ได้แต่ฝนตกเนาะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งแค่นึงก่อน มันก็เป็นอ่า น่าจะเป็นทางรถไฟฟ้าเนาะ นี่ก็เป็นทางเชื่อมเนาะ ระหว่างอ่า เอ็ม อาร์ ที กับอ่า เดอะมอลล์บางแคนะ ว้าวพี่น้อง สวยงามเลยเนาะพี่น้อง อืม เป็นได้แหละ สวยงามมากนะ คือตอนนี้เนาะมันน่าจะอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะเป็นข้างหน้ามันนะเนาะแต่ก็ นี่ก็เป็นแบบเพิ่นติดเพิ่นเพิ่นติดอ่าต้นคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ติดไฟด้วยประเด็นนะ ติดไฟด้วยเนาะเดี๋ยวหน้าให้เบิ่ง ฝนก็ตกเนาะ นี่ ว้าวต้นไม้ อ๋อพี่น้องต้นคริสต์มาสเพิ่นก็แบบ เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นลูกบอลบ่พี่น้องนะ นี่เนาะเนาะ ก็คือถ้าเป็นอ่า เดอะมอลล์สิคล้ายๆกันเลยนะเนาะ ที่เป็นก่อนนี่มันน่าไปเดอะมอลล์ ท่าพระเนาะพระเกษียณประมาณเนาะแต่ว่าเดอะมอลล์ท่าพระเพิ่นถ้าได้เปิดไฟเนาะ แต่นี่เพิ่นเปิดไฟนะเนาะ ว้าวเนาะ ว่าก็นี่นี่ข่าวมาว่าเพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะข้างในเนาะแต่ว่าบ่น่าก็ถ้าบ่น่าไปถ่ายบ่น่าจะถ่ายเป็นแบบบางช่วงเนาะเนาะ นี่บรรยากาศเนาะเนาะ คือ เอาฝนก็ตกบ่น่าก็แค่คนถ่ายคลิปให้ คนเนาะ นี่พี่น้องว้าวสุดยอดอลังการงานสร้างนะ เฮ็ดมาใหม่นะ ฝนก็ตกเนาะ ประเด็นคือเปียก เปียกเลยครับ หลังจากที่เพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะ เพิ่นก็ เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตน บางแคเปิดแล้ววันนี้อ่าเป็นที่ว่าเพิ่นเปิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้างล่างนี่ก็เป็นแบบรถ ก็น่าบ่แน่ใจว่าถนนนี่ยังเนาะเนาะ อ๋อพี่น้อง มันน่าก็เปียก เลาะช่องคลิปเลยเปียก ไปเดอะมอลล์คนเปียกเปียกคนเปียกแค่นั้น เออคือแบบเปียกตอนที่ อ่านะพี่น้อง ตอนที่ยางไปถ่ายคลิปถ่ายย่างอย่างไร เปียกตั้งแต่ตอนเริ่มหมดแล้วตอนเที่ยวมาหน้าจะมาแต่มาหน้าอยู่นะมาหน้า นั่งรถแล้วมาหน้าก็ย่างมาแบบ บอล รถไฟฟ้านะ มันก็เลยเปียกนะ บรรยากาศตอนฝนตกก็งามอีกแบบนึงนะพี่น้องแต่บ่นี้รถติดแห้งเลย คนก็หลายเนาะแค่นี้คนหลายเนาะ คือก็เรียกว่าบ่น่าว่าสิบ่มาแหละฝนมันตกเนาะ แต่ จังได๋เนาะบ่เนาะ ใจมันหลัก นี่นะ วันหน้าไปสองสามทีวันหน้าว่าอ่า ที่มอบางแค่นี่ติดติด แต่คริสต์มาส ไว้กว่าหมู่เนาะพี่น้อง ติดตามต้นไม้ต้นไม้ติดไปเลยเนาะ ว้าวสวยงามเลยเรา เห็นแต่คริสต์มาสก็ใกล้ช่วงฤดูต้นคริสต์ใกล้ฤดูปีใหม่แล้วเนาะใกล้ฤดูคริสต์มาสเนาะ ใกล้แล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็เฒ่าลงหนึ่งปีแล้วนะเนาะ สวยงามเลยพี่น้องเนาะเพิ่นติดไว้แห้ง ติดไฟไว้เนาะ ไว้กว่าไร่บอลนะปกติวันหน้าไปไร่บอลนะเพิ่นก็ยัง เพิ่งติดตั้งแต่ยังบ่ทันได้ติดไฟนะแต่ว่า แต่มอบางแค่นี่เพิ่นอ่า แต่มอบางแค่เพิ่นติดตั้งไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบรรยากาศไปประมาณนี้นะ ก็ยังจะมาถ่ายรูปเนาะตอนนั้นก็เป็นอ่าสกายร็อกยางมาแต่ อ่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เนาะรถไฟฟ้ามหานคร ตอนนั้นเดี๋ยวมันน่าสียางเขาไป มันในแล้วกันเนาะไปถ่ายแบบ ไปถ่ายอันนั้นพี่น้อง ไปถ่ายน้ำตกเนาะใน มันมีน้ำตกได้มีน้ำตกแล้วก็ มีป่าเนาะ ป่าตัวบักใหญ่เนาะเดี๋ยวมันน่าจะเข้าไปข้างในนะเนาะแต่บอกไว้ก่อนว่ามันน่าจะถ่าย เฉพาะอ่า น้ำตกแล้วก็ป่าเนาะใจเห็นไหมก็นิดนิดนึงเนาะ พอเพิ่นก็ไปปรับปรุงใหม่นะพี่น้องเนาะ ไปนั่นเนาะ อลังการแห้งเนาะเนาะประเทศใหม่ออกใหม่แบบสุดยอดเลยงามแห้งเลยเนาะ ว้าวเนาะ งามแห้งเนาะเนาะ ใจเย็นจิ๊บเลย สุดยอดเลยเนาะ งามนี่เนาะเนาะข้างล่างมีป้าเนาะเนาะ เอ่อเดี๋ยววันหน้าลงไปให้เบิ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้วันหน้าส้มอยู่เนาะเนาะ เออประเทศไปงามเลยพี่น้อง อ๋อส้มใหม่ส้มใหม่ ว้าวสวยงามเลยเนาะจากงานแนวเนาะ อลังการเลยประเทศใหม่เนี่ยสุดยอดเลยเนาะ โอ้ น่าจะเบิ่งประมาณเนาะเนาะ บ่มีใครติดเขามีหยังนำเนาะ งานอย่างเนาะพี่น้อง สีสันมวลชื่น อืม เป็นงานสีสันม่วนซื่นเนาะเนาะ ก็เพิ่นมีตั้งแต่ วันที่สามถึงที่สิบห้าเนาะ อ่าเดือนเดือนนี้เนาะเนาะ เดือนพอยอเนาะ หกหกเนาะ อ๋อพี่น้อง ที่เขาก็มีขายเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลองมา เอ่อนั่นน่ะเนาะลองมาย่างมาเที่ยวกันดูเนาะอยู่ที่ เดอะมอลล์ บางแคเนาะเนาะเพิ่นได้จัดโซมใหม่แล้วเพิ่นเฮ็ดให้แบบว่า อ่าอลังการแห้งเนาะเนาะนี่ สุดยอดแห้งเลยเนาะ เอ่อแต่บ่น่าสิ สิส้มประมาณนี้เนาะเนาะ บรรยากาศอยู่ที่ เดอะมอลล์บางแค มาซื้อเลือกซื้อเลือกหากันเนาะ ข้างล่างเนาะมีป่าตัวบักใหญ่มาเนาะปลาซ่อนอเมซอนเนาะ ปลา เดี๋ยวน่าจะพาทุกคนลงไปเบิ่งเนาะเนาะ ก็พี่น้องน้ำตกอยู่ในห้างพี่น้อง ว้าวน้ำตกอยู่ในเดอะมอลล์บางแคเนาะ ตกลงมาในเครื่องพี่น้องเลยอ๋อ แต่ในบ่อนี้มีปลาใหญ่เนาะ ปลาซ่อนอเมซอนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไปย่างเลาะเบิ่งเด้อ น่าเห็นแล้วน่าเห็นแล้ว นี่ก็ยังแห้งเลยพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องตัวบักไงมัน โอ้ มันที่นี่แบบ ฝนตก อ๋อพี่น้องเห็นบ่ตัวบักเลอเลย เกิดมาผมก็เห็นตัวใหญ่แห้งเลย พอพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง รู้ว่าพี่น้องเห็นหรือบ่เนาะตัวใหญ่แห้งเลย อ๋อ เกิดมาผมก็เห็นปลาคอใหญ่ ตัวปลายังเกิดปลาช่อนอเมซอนบ่ ตัวใหญ่แห้งนะพี่น้อง ฝนก็ยังบ่เซาตกคือเก่านะเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะมาหน้ากับพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ อ่าเดอะมอลล์บางแคเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะถ้าได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้เขากล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ